ขบวนรถคาราวานเซเว่นอีเลฟเว่นยกขบวนดาราพาอิ่มสะดวกทั่วไทย ครั้งนี้พาไปตะลุยอิ่มกันที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ งานนี้ตะลอนทัวร์ให้อิ่มสะดวกกับเมนูสุดพิเศษของเซเว่นอีเลฟเว่นพร้อมยืดเส้นยืดสายกับเกมสนุกๆ และกับของรางวัลมากมายค่ะ แต่อีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกเสียงกรี๊ดได้ก็คือการร่วมแชร์ภาพกับหนุ่มแอนดรู นอกจากจะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมแล้วหนุ่มแอนดรูก็ขอมาเป็นเชฟสมัครเล่นทำเมนูอิ่มสะดวกจากเซเว่นอีเลฟเว่นมาผสมผสานกับของดีเมืองสมุทรสาครอย่างอาหารทะเล เลยกลายเป็นเมนูสุด create สปาเกตตี้คาโบนาร่ากับปลาหมึกทอดค่ะ อิ่มอร่อยกันแล้วก็มาปิดท้ายด้วยการลุ้นรางวัลใหญ่สำหรับสร้อยคอทองคำให้กับผู้โชคดีคนละหนึ่งเส้น ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ ก็ติดตามกิจกรรมสร้างความสนุกสนาน บุกตะลุยทุกที่ทั่วไทยไปกับ เซเว่นอีเลฟเว่น ได้ตามรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะพาภาพบรรยากาศตะลุยอิ่มกันต่อที่จังหวัดราชบุรี แล้วพบกันใหม่นะคะ